กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไอติมประกาศจุดยืนชัดเจนหลังเพื่อไทยมาขอโทษ ก้าวไกล ไอติมประกาศจุดยืนชัดเจน ยังไม่คุยโหวตนายกให้เพื่อไทย ยังมั่นใจพันธมิตร แปด พรรคเดิมคือคำตอบที่ดีที่สุด วันที่ แปด สิงหาคม หกหก รัฐสภานายพริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีพรรคเพื่อไทยระบุว่าจะมีการพูดคุยกับพรรคก้าวไกลเพื่อขอโทษ และขอให้สมาชิกโหวตแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยว่าเป็นข้อมูลที่ตนเพิ่งทราบ ตนไม่ได้ทราบมาก่อน แต่ท่าทีและจุดยืนของพรรคก้าวไกลต้องให้ผู้เจรจามีข้อมูลครบถ้วนมาชี้แจง ส่วนในที่ประชุมพรรคเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา ไม่ได้มีการพูดคุย ไม่มีการพูดคุยถึงการโหวตนายก เพียงแต่เป็นการประชุมระเบียบวาระที่จะเข้าสู่ที่ประชุมสภา รวมถึงหารือเรื่องกฎหมายเปลี่ยนประเทศทั้งสามชุดที่ได้ยื่นวันนี้ เมื่อถามว่าส่วนตัวแล้วพรรคเพื่อไทยเข้ามาขอโทษ นายพริษฐ์เองจะรู้สึกดีขึ้นหรือไม่ นายพริษฐ์กล่าวว่าส่วนตัวตนไม่ได้แทรกแซง แต่แต่จุดยืนของพรรคชัดเจนกว่า เมื่อถามว่าภายในพรรคได้มีการพูดคุยถึงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง นายปฏิพัฒน์สันติพาดาที่จะต้องลาออก หากพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน นายพริษฐ์กล่าวว่าเราอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปตรงนั้น จนคิดว่าเป็นเรื่องของข้อกฎหมายที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ เราทราบกันดีอยู่แล้ว ซึ่งจะต้องมีการพูดคุยถึงวันนั้นอีกที อย่างไรก็ดีต้องรอดูท่าทีที่ชัดเจนว่ารัฐบาลใหม่เป็นรัฐบาลที่ประกอบไปด้วยพรรคอะไรบ้าง ซึ่งการดำรงตำแหน่งรองประธานสภาก็จะมีความชัดเจนตรงนั้น เมื่อถามว่าคิดอย่างไรที่พรรคเพื่อไทยระบุว่ามีการสลายขั้วทั้งหมด นายพริษฐ์กล่าวว่าตนคิดว่าจุดยืนของพรรคก้าวไกลชัดเจนมาตลอดว่าผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ได้สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่ที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง จึงแปลงมาเป็นคะแนนสนับสนุน แปด พรรคการเมืองที่เซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน ฉะนั้นเราเชื่อว่าพันธมิตร แปด พรรคเดิมเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับประเทศ ขอบคุณทีนิวค่ะ